โอ้ยวันนี้นะคะมาเจอกันอีกแล้ว วันนี้จะมาดูนะคะ ฝูงควายนะคะนี่ สีดำเลยวู้ควายนะคะ กี่ตัวคะน้องๆไหนนับสิหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าตัวนะคะ ฝูงควายห้าตัวนะคะ วันนี้นะคะจะไปนะคะ ต่อสู้กับเดอะฮัคนะคะ นี่เดอะฮัคนะคะ มีอยู่แค่ ตัวเดียวนะคะ พี่ยักษ์เขียวของเรานะคะเดอะฮัคนะคะ วันนี้พี่ควายนะคะ จะไปวิ่งชนพี่เดอะฮัคเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ น้องๆ เดี๋ยวเราค่อยๆปล่อย เจ้าควายนะคะ นี่ค่อยๆปล่อยพี่ควายนะคะ วิ่งไปดีกว่านะคะ มาดูกัน นู่นพี่เดอะฮัคอยู่ตรงนู้นฮ่าฮ่าฮ่าพี่เดอะฮัคตั้งการ์ดรอแล้วนะคะ เดี๋ยวเราค่อยๆปล่อย พี่ควายนะคะ ไปทีละตัว นี่ไปแล้วหนึ่ง ไปแล้วสอง ไปแล้วสาม ไปแล้วสี่ ไปแล้วห้า ไม่รู้พี่ควายตัวนี้เป็นอะไรเหมือนกันนะคะนี่ นี่ โอ้ โอ้ โอ้พี่ควายตัวนั้นชนพี่เดอะฮัคล้มไปเลย นี่ โอ้ นี่ไงนี่ไง โอ้ นี่ พี่เดอะฮัคของเรา โอ้ พี่เดอะฮัคของเราสู้ไหม นี่ โอ้โห ชนพี่เดอะฮัคล้มแล้ว โอ้โห โอ้โห พี่เดอะฮัคอยู่นี่ นี่ โอ้ ชนพี่เดอะฮัคล้มไปเลย พี่เดอะฮัคคาบคอ นี่ โอ้ พี่เดอะฮัคคอ โอ้ นี่ โอ้ พี่เดอะฮัคก็ล้มไปที่เรียบร้อยนะคะ นี่ ยังไงน้องๆนะคะ กดติดตามไว้ได้เลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ วันนี้นะคะ พี่นะคะลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ